สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลแคมครับ ผมหนุ่ยโอรีโอ้ในครั้งก่อน ฝากไปถึงโต หนองเสี้ยวด้วยนะ ถ้าจะถ่ายคลิปจะโพสต์คลิป ให้ใส่เสื้อด้วย คนทำต่อเนี่ย มันอาย เข้าใจไหมครับ เข้าใจปะฮะ
ไอ้ยะใช่ใช่
เข้าใจปะ เรื่องที่พี่จะส่งคนมายิงผม มาฆ่าผม บอกตรงนี้เลยว่า พี่ไม่มีทางทำได้หรอก เพราะว่าโก้มุกชมพูเนี่ย มันเพื่อนผม ถ้าพี่จะสั่งคนอื่นมายิงผมมาฆ่าผม ผมขอบอกพี่ตรงนี้เลยแล้วกันพี่ ผมขอโทษ ผมกลัวพี่ ผมอะ สายแปดฝั่งกลาง แล้วถ้านอนอะเวลาถ่ายคลิปอะ ไม่ต้องเอียงคอก็ได้พี่ ผมทำตามไม่ได้หรอกจริงๆ ไอ้เรื่องที่ ผมเคยพูดกับพี่ไว้ว่าไอ้หนึ่งไอ้นั่นเนี่ย ผมขอบอกพี่ตรงนี้เลย ผมไม่รู้จักกับมันพี่ ไม่รู้จักกับมันพี่ ไม่รู้จักกับมันพี่
ไม่รู้จักกับมันพี่
แล้วอีกอย่างนะครับ ผมจะบอกเอาไว้ พี่จะมวยไทยมวยชายาก็มาเหอะ ผมเนี่ย มวยโคก มวยโคก <laughs> ไอเรื่องอะไร เล็กน้อยเรื่องเด็กๆอะไรเงี้ย ผมว่าเลิกทำดีกว่าพี่ ผมอายละ ผมจะออกกำลังกายพี่ ขอใส่เสื้อหน่อยแล้วกัน เนี่ย ไม่รู้ใครพาเล่นอะไรก็ไม่รู้ เห็นไหม ป้าๆน้าๆเนี่ย เลิกแล้วเลิกเป็นนักเลงแล้ว
แรปเอกแรปเอกฮันแรปหน้าใส
ฝากถึงโตหนองเสี้ยวด้วยนะ
แรปเอกแรปเอกฮันแรปหน้าใหม่เปิดตัวเปิดใจมาแล้วขอโอกาสผมรับฟังผม
ไปออกกำลังกายได้แล้ว เนี่ยเข้มมากแล้ว
อยากฟังเพลงดี อยากฟังเพลงมันต้องตั้งใจฟังแรปเอกไอ้ยะใช่ใช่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 